กุ้งมาวิวกุ้งมาส่งแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไซส์สิบสองตัวโล วันนี้จะทำเมนูอะไรคอยติดตามชมนะคะ
Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Som Panadtanan วันนี้นะคะส้มจะพามากิน กุ้งชีสยืดค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีชีส แล้วก็มีกุ้งค่ะ น้ำจิ้ม แล้วก็มีเนยด้วยนะคะ ลุยกันเลยค่ะ เนยของเรามาแล้ว ใส่ไปเลยจ้า ใส่เนยไปเยอะๆเลยค่ะ มันจะได้หอมวิหนูลืมเอาวันนี้มา ที่รองอันเนี้ย ที่รักลองให้หน่อยที่รักลองดูกล้องซิว่า หนูกดเล่นยัง
อืม
เล่นแล้วใช่ไหม
ที่ลง
ถ้วยอ่ะ ถ้วยเลย พอเนยเริ่มละลายแล้วเราก็จะใส่ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ กุ้ง อืม อืม หอมมากเลยค่ะทุกคน หอมมาก ไฟแรงไปละ เราก็กลับด้าน ช่วยพลิกหน่อย ไฟแรงไปนิดใช่ไหม อืม หอมมากเลย เมื่อย เมื่อกี้หนูลดไฟ พอเริ่มสุก พอเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ ชีส ใส่ชีสให้มันยืดเลยค่ะ ใส่ชีสเลยค่ะ ใส่ชีสอันนี้ด้วย มอสซาเรลล่าชีส หอมมาก กลัวมัน กลัวมันไหม้ กลัวไปอีก อืม ยืมโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวเราจะถ่ายโมเมนต์ไว้ด้วย ชีสเริ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เราจะกลับด้านกุ้งกัน แล้วเราก็จะได้กินแล้วค่ะ ฝั่งนี้ไหม ชีสไหม
หอม
หอมมากเลย เดี๋ยวนะ โอเค มาเลยค่ะ โอ้ขอโทษ มาเลยค่ะ นี่ทุกคนดู ชีสยืด ยืด ขนาดนี้เลยค่ะ คำแรก เป่าก่อนนะมันร้อน อืม ฟินมาก อร่อย อร่อยไหม อืมแบบละลายไปเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ลุยค่ะ ลุยต่อกันเลยค่ะ อืม อันชีสที่ไม่ กรอบดี อร่อย อร่อยมาก ยืดนู่นเลยค่ะ ไปถึงชั้นสี่เลยค่ะ ทุกคนดูสิคะ น่ากินไหม อืม อร่อยมาก อืม ร้อน <laughs> อืม อร่อยมาก ฟินค่ะ นี่ค่ะ ดู ทุกคนดูสิคะ ร้อน อร่อย ยืดยืดกินชีสเล่น ฟุด ยืดยืดเลยค่ะ ยืดยืด อืม ละมุน ทุกคนลองไปทำดูนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ของอ้วนอ่ะ มันอร่อย กุ้ง อืม มา คนละตัวสิ คนละตัว ดูค่ะทุกคน ปุ้ง ตก ฟินมาก อืม อืม อร่อยมาก สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ มาย่างนะคะ มาเดี๋ยวเราจะปิดกล้องกัน หมดแล้วค่ะทุกคน กุ้งชีสยืด อย่าลืมไปทำกันนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนดูไม่อิ่ม ต้องเอาหมูมากินอีกนะฮะ ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม หัวกุ้งอร่อยมากเลยนะคะ ต้องเอาหมูมาเพิ่ม มันถึงจะอิ่มนะคะ น่ากินไหม มากินด้วยกันนะ หมูชีส โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย จิ้มไปเลย น่ากินมาก อืม อร่อย ไหนป้อนเขาไม่รู้ ห่อผัก อืม อร่อยไหม อร่อยมาก
Pika Pika. Bye bye.